5 คีย์ลัดที่ผมใช้ในการทำงานเป็นประจำครับ ใครที่ต้องจัดการข้อมูลมหาศาลนะครับ ถ้าเราไม่ใช้คีย์ลัดเนี่ยต้องเสียเวลาเยอะแน่ๆ การที่เราต้องเลือกข้อมูลที่ต้องการใช้งานแบบไวๆ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเริ่มทำงานกับข้อมูลเลยนะครับ ที่จะมาแนะนำก็คือการกด Shift นะครับ แล้วก็กดซ้ายขวาเนาะนะครับ แล้วเราเลือกซ้ายขวา บนล่างได้หมดเลย มันก็จะลากแถบมาคุมในตัวข้อมูลที่เราต้องการวิเคราะห์นะครับ อันนี้แหละต้องใช้งานเลย คีย์ลัดที่2นะครับ ก็คือถ้าวันนี้เรามือลั่น เราแค่กดคีย์ลัดง่ายๆก็คือ Command Z นะครับ ชีวิตทุกคนก็จะเหมือนถูกชุบขึ้นมาใหม่แล้วกัน แล้วก็มาเริ่มทำงานกันต่อได้ คีย์ลัดที่ 3 เราเรียกว่าสูตร array formula นะครับ ปกติเนี่ยการใช้ฟังก์ชันนี้มันต้องกดเท่ากับแล้วก็พิมพ์ ดังนั้นเนี่ยคีย์ลัดจริงๆ ก็คือการกดเท่ากับ แล้วเรา Command Shift Enter นะครับ มันก็จะแสดงผลคำว่า array formula เข้ามาเลย โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เลยสักนิดเดียวนะครับ ส่วนคีย์ลัดที่ 4 นะครับ ปรับ format text แบบไวๆ ด้วยการกด Command B นะครับสำหรับการที่เราอยากจะทำให้ข้อความในเซลล์นั้นน่ะเป็นตัวหนา แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเอียงเข้าไปอีกนะครับ แล้วกด Command แล้วก็ตัว I นะครับ เท่านี้เองเราก็จะได้ทั้งหนาแล้วก็ทั้งเอียงด้วยนะฮะ คีย์ลัดสุดท้ายนะครับ วิธีการ Copy แล้วก็ Paste แบบทำลายสูตรทิ้งไปนะครับ ด้วยการกด Command C นะครับ ที่เซลล์ที่เราต้องการจะ Copy แล้วเรากด Command แล้วใส่ตัว Shift ไปด้วยนะครับ Shift แล้วก็กด V มันก็จะทำให้ข้อมูลตรงนั้นออกมาเป็น plain text ไม่ติดสูตรมาด้วยนะครับ แค่คีย์ลัดไม่กี่อัน แต่ประหยัดเวลาในการทำข้อมูลได้มหาศาลครับ ยิ่งได้คีย์บอร์ดที่พิมพ์สนุกสนุกแบบ Keychron นะ เวลา clean ข้อมูลนี่มันจนแทบไม่อยากหยุดพิมพ์เลยสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ทาง Gang Connecter ก็จะมีส่วนลดของ Keychron มาให้ด้วยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ GCG 100 ลดเพิ่ม on top 100 บาทที่ keychron.co.th รีบหน่อยนะครับ สิทธิพิเศษจำนวนจำกัดนะครับ